สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแนนอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกระบะกันบ้างนะคะ หลังจากที่เราดูรถเก๋งกันมาเยอะแล้วนะคะอ่ะ ก็วันนี้นะคะแนนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นสาขาเปิดใหม่นะ สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ท่านใดที่อยู่แถวนี้นะ เข้ามาดูรถกันได้เลยนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าหน้าร้านด้วยนะคะ ใครนะคะที่ซื้อวันนี้นะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แบบสุดพิเศษเลยจริงๆนะคะ ต่ำสุดเลยก็อยู่ประมาณ 2.39 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะ ได้ถึงประมาณกลางๆเดือนนะคะ ประมาณที่ 18 นะคุณผู้ชมอยากได้นะ เข้ามาดูกันได้นะคะ มาถึงนะคะถามหาเซลแนนได้เลยนะคะ เดี๋ยวออกไปบริการให้นะคะอ่ะก็ของเรานะรับประกันโครงสร้างนะคะ รถทุกคันเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือกอไม้เลยนะคะ คุณผู้ชมนะอยากได้รถสักคันเราก็ต้องนะ มีความเชื่อมั่นนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้นะคะอ่ะก็ คันนี้นะคะเป็น Toyota นะ Revo Prerunner 2.4 นะคะ เป็นตัวมิดนะ ปี 2020 นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะ ค่างวดผ่อนประมาณ 1,300 บาทนั่นเองนะคะ หรือว่าอยากได้ระยะสั้นเราก็มีให้ลูกค้านะ เป็นไฟแนนซ์ของเรานะคะ มีถึง 10 ธนาคารให้คุณผู้ชมเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะ รัฐวิสาหกิจนะคะ พนักงาน ราชการได้เลยนะคะ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ อ่ะและสำหรับเมื่อกี้แนนได้เกริ่นไปแล้วว่าเป็น Toyota Revo Prerunner 2.4 มิตรนะ คันนี้เป็นปี 2020 นะคะ ราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะ ค่างวดผ่อนอยู่ประมาณ 1,300 นะ ค่างวด ราคาค่างวดของเราได้ 2 เท่า ของรายได้ของลูกค้านะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะ ของเขาเครื่องยนต์ดีเซลนะ ขนาด 2.4 ลิตรนะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนั่นเอง ขับเคลื่อนล้อหลัง 2WD นะคะ พร้อมระบบกันสะเทือนยกสูงนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะ มีเซ็นเซอร์ระยะท้ายให้กล้องมองหลังนะ คันนี้นะ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะคะ เนื่องจากราคาเขานะ ค่อนข้างเข้าถึงง่ายนะ แต่ป้ายแดงของเขาก็อยู่ประมาณ 900,000 กว่านั่นเองนะ แต่ของเรานะคะ มาในราคา 589,000 นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานนะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ของเขานะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ ครบครันเลยรุ่นนี้เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองนะ รวมถึงเดินทางไกลนะได้เลยนะคะ อัตราการเร่งของเครื่องนะคะ 2.4 ลิตรนะคะ ถือว่าเพียงพอนะคะสำหรับการใช้งานนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู กันบ้างว่าคันนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะ ก็ด้านหน้าเลยนะ ที่เห็นชัดๆกันอยู่ตรงนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ หลอดเป็น LED นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลย กันชนหน้านะคะ ซุ้มล้อมีมาให้ บันไดข้างมีครบเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูลองดูด้านในกันบ้างเนาะ นี่จะเห็นได้เลยว่าเส้นสายของเขานะ คมกริบเลยนะคุณผู้ชมค่ะไม่มีบุบหลักยิ้มนะ ดูได้เลยนะ กระโปรงด้านหน้าของเขานะสวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมาในราคา 589,000 นั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง สวยๆแบบนี้อยากได้ไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับในเมืองนอกเมืองแดงแจ้งเลยนะว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ อ่ะยางมาในปี 2023 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ นะนี่ดอกยางลึกๆแบบนี้การใช้งานไม่ได้สึกหรอเท่าไหร่เลยนะคะอ่ะ แนนลืมเลขไมล์เลขไมล์อยู่ที่ 137,000 โลเท่านั้นเองนะคะ กระจกข้างของเขามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ มือจับเป็นสีเงินเมทัลลิกนะ กระจกยังเป็นของแท้เดิมจากโตโยต้าอยู่เลยนะ บันไดข้างมีมาให้ครบเลยนะคะอ่ะมาดูแม็กล้อหลังกันบ้างนะคะ นี่ด้านในของเขานะ นี่ เลขตัวถังตัวนี้นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะ หากรถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาตัวเลขถังจะต้องเปลี่ยนนะคะ จะไม่ได้เห็นเป็นแบบ MR แบบนี้นะ เขาจะเปลี่ยนเลยนะคะ จะไม่ใช่เลขนี้แน่นอนนะคะ ถ้าเคยชนหนักมานะ อ่ะ นี่ สวยๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมขาไว้ใช้งานได้เลยนะ ได้ไปในราคาสุดคุ้มลงมาจากป้ายแดงนะคะ ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เกือบครึ่งเลยนะ อยู่ที่ 589,000นะคุณผู้ชม ใช้งานนะ ขนของเดินทางไกลได้เลยนะ ตอบโจทย์มากๆสำหรับ Toyota Revo Prerunner คันนี้นะ นี่ด้านหลังสวยๆนะคะ กันชนมีมาให้ครบเลยนะคะของเขานะ นี่ก่อนได้รับรถนะคะ คุณลูกค้าคะเราล้างสปาทั้งนอกและในให้อีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกระบะกันบ้างนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะใหม่มากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะ นี่สวยๆกันเลยด้านข้างแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันบ้างนะ ให้ดูรอบคันไปเลยนะคะ ให้เห็นกันเลยนะ รอบคันนี้เลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือกอใหม่แน่นอนนะ ด้านหน้ามาพร้อมกันชนหล่อๆเท่ๆดุๆแบบนี้นะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้นะแนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะ ถ้าเกิด ว่าวิวดีนะ เดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องลองกันนะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ด้านในมาพร้อมจอให้แล้วนะ เป็นนี่ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ แอร์ยังเป็นปรับมืออยู่นะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะ 6 จังหวะนะคะคุณผู้ชมคะนี่ด้านในเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้ สวยๆ เดินได้สีเทาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะ พวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ ปรับเพิ่มระดับเสียงเพลงได้นะคะ เวลาเปิดเพลงนะ ไม่ต้องไปกดที่มือถือเลยนะคะ กดตรงนี้ได้เลยนะ รับสายวางสายมีมาให้ครบแล้วนะ อ่ะ ของเขายังเป็นกุญแจไขอยู่นะคะคุณผู้ชม นี่เปิดฝาถังน้ำมัน อันนี้เป็น เปิดห้องเครื่องนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้นะ ที่ปรับอะไรเขาก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ที่เบาะนะ มาดูที่โครงสร้างหัวน็อตกันบ้างอ่ะ โครงสร้างหัวน็อต ไม่เคยขยับไม่เคยถอดเลยนะคะ เพราะว่ารถเราไม่เคยชนนะคะ ไม่เคยชนหนักมาเลยนะ พลิกคว่ำก็ไม่มี จับสีหรือกอใหม่ก็ไม่มีนะคะคุณผู้ชมคะ ฉลากของเขายังอยู่ครบนะ สีเดิมนะคะ นี่สีเดิมจากสีเดิม นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตของเขาก็ไม่เคยขยับนะ เม็ดองเม็ดอาร์คเขาอยู่ครบเลยนะคะคุณผู้ชมคะอยากได้นะ คันนี้ 589,000 นะคะ กระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกมีครบเลยนะคะ นี่มือจับของตรงนี้ก็เป็นสีเงินเมทัลลิกด้วยนะคะ อ่ะ นี่ ให้ดูด้านกว้างเลยนะคะ อีกรอบนึง นี่ ด้านในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารด้านในนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะ สวยๆเลยนะคะ นั่งนี่กว้างขวางมากสบายเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ นี่ ในส่วนไอตัวฝุ่นตรงนี้นะ เดี๋ยว ก่อนลูกค้าได้รับรถนะคะ เราสปาใหม่หมดเลยนะ เดี๋ยวเราสปาใหม่ให้คุณผู้ชมอีกรอบนึงเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมใช้งานได้ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะ เดินทางไกลได้เลยนะคะ ขนของได้สะดวกสบายด้วยนะคะคันนี้นะ อ่ะ มีช่องเก็บเอกสารให้ด้วย หรือว่าเสียบขวดน้ำได้เลยนะ ตรงนี้นะ อ่ะ และอ๋อเขามีให้ทั้งสองเลยนะคะ นี่ สายเข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบเลยนะคะ ด้านบนไม่มียันนะคะ ไม่มีรอยเจิมใดๆเลยนะคะ อ่ะ ราวจับเรามีให้4มุม อ่ะ มีถึง5 6เลยอ่ะ นี่ตรงนี้นะมีมือจับให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะที่บังแดดเขาก็มาครบเลยนะ สวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเอาไปไว้ใช้งานกันเนาะ นี่ ต่างจังหวัดนะ ก็ใช้ได้ดีมากๆ ออกรถกับเราได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เรื่องการ ตรวจรถหรืออะไรนะคะ เพราะว่าของเรานะ มีตรวจสุขภาพรถให้ฟรีด้วยนะคะ ตรวจสุขภาพรถเนี่ยให้ฟรีเลยถึง 274 รายการเลยนะคะคุณผู้ชม มีใบเซอร์ 5 ดาวออกให้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ว่า เราจะแบบว่าเอารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือกอไม้มาขายให้คุณผู้ชมนะ ไม่มีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้สวยๆเลยนะ อยากได้ติดต่อหาแนนได้เลยที่ 0929714647 นะ อ่ะ ของเรานะคะคุณผู้ชมค่ะ อยู่ที่สาขาใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้นะ เปิดใหม่อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะ ท่านใดที่ผ่านไปมาแถวนี้นะ อยากเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะคุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เอาไปในราคา 589,000 บาท ได้รถปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม Toyota p i r u n n e r นะคะ 2.4 มิตรคันนี้นะ อยากได้สิ่งใดนะ แจ้งแนนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาคุยกันนะคะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของประกันฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ประกันฉุกเฉินคืออะไรคะคุณแนนอะประกันฉุกเฉินก็คือเวลาลูกค้าใช้ไปนะ เกิดปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่องหรือว่าอะไรในรถที่มันผิดปกติไปนะคะ เราปกติเนี่ยเราเดินทางต่างจังหวัดใช่ไหมคุณผู้ชม เราก็หาอู่ใกล้ชั้นนะ พอหาอู่เสร็จแล้วทีนี้เป็นไงเราโดนอู่หรือว่าศูนย์ที่เขาเปิดบริการด้านที่ต่างจังหวัดนะ หรือว่าเป็นพวกนี้เขาก็จะ เป็นไงคะคุณผู้ชมคิดชาร์จไปเลยราคาเท่าไหร่เนาะ เป็นอู่ช่างนะคะ ที่เราจะหาได้ใกล้ๆเลยนะ ตอนนั้นเนาะถ้าเกิดรถเราพังหรือว่ารถเราเป็นอะไรเนาะ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะคุณผู้ชม โทรนะคะ เดี๋ยวเรามีเบอร์โทรให้ลูกค้านะคะ เป็นบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม โทรได้เลยนะคะ เวลาเกิดปัญหาอะไรเนาะ ถ้าเกิดรถยังสตาร์ทติดนะคะ ก็อยู่ในรถได้เลยล็อกรถได้แบบไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่ากลัวใครจะมาทำอะไรเรานะคะ คุณผู้ชมคะอยู่ในรถได้เลย รอช่างรอรถสไลด์นะคะ เข้ามาบริการถึงที่เลยนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยนะคะ บริการฉุกเฉินเรามีให้นะคะคุณผู้ชม 1 ปีเลยนะคะ หรือว่าอยากได้ 2 ปีเนี่ยเราก็มีให้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมคะ นะนี่ ของเขามาครบเลยนะคะ คุณผู้ชมนะ นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ มาครบนะคะ ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงนะคะ ตั้งเวลาได้นะคะนี่ อยากได้นะคุณผู้ชมคันนี้แค่ 589,000 ขนของได้ด้วยเพราะว่ามีกระบะที่ด้านหลังนะคะคุณผู้ชม สไตล์เขาก็คือ 4 ประตูนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยสีดำดุๆนะ ท่านใดอยากได้นะคะคุณผู้ชมคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะ อ่ะ ถ้าท่านใดอยากได้ติดต่อหาแนนได้เลยนะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะ เอกสารเพิ่มเติมนะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรหาแนนได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะแนนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ หากลูกค้านะคะ สนใจคันนี้นะ ติดต่อได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะ อยากออกรถนะ ติดต่อหาแนนได้นะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ